สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดหัวใจใน TikTok เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดใจเยอะๆเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้เนาะไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือ SPESMM นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะสมัครใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเราสมัครไว้แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็อยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยเนาะอ่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดหัวใจนะคะ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกที่หมวดหมู่ได้เลยนะ อ่ะเป็นเพิ่มยอดหัวใจนะคะ แล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลย ก็จะมีบริการให้เลือกมากมายเลย สามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยนะคะ มันก็จะมีทั้งเรทราคาแจ้งให้แบบนี้เลยเนาะ เมื่อเลือกครบแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะ ก็คือกดไปที่แชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์กันได้เลย นำลิงก์มาวางนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการ เราแค่หนึ่งร้อยก็พอเนาะ เราแค่เป็น sample ให้นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สามสิบเก้า นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดแปด บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้มากกว่าหนึ่งร้อยก็สามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการของตนเองกันได้เลยนะคะ อ่ะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะสำหรับใครที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่หรือบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานนะคะ หรือสมาชิกเก่าเนาะที่ยังไม่รู้วิธีการเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึงสามช่องทาง ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะคะซองอั่งเปา Wallet แล้วก็ True Money Wallet เนาะสะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้ากันได้เลยนะคะ ให้อ่านตรงคำแนะนำตรงนี้เนาะแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ตรงหน้านี้ก็จะรวบรวมบริการให้ต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรทราคานะคะคำสั่งซื้อขั้นต่ำคำสั่งซื้อคำสั่งซื้อสูงสุดนะคะ แล้วก็เวลาเฉลี่ยเนาะมันก็จะรวบรวมไว้ให้นะคะ สามารถที่จะมาเช็คกันก่อนที่จะเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันก็ได้นะคะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ และหากใครที่เข้ามาใช้งานในเว็บแล้วมีปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าเกินกว่าปกตินะคะ หรือว่าเกินเวลาระยะเวลาที่ทางเว็บกำหนดนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งซื้อนะคะ การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะมาแจ้งกันได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะคะ อยากแนะนำให้เพื่อนนะคะ ก็ทำได้เหมือนกันตรงนี้นะคะ เป็นการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ ลิงก์การแนะนำตรงนี้เนาะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน มีการใช้งานผ่านเว็บแล้วจริงๆนะคะ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยเนาะจากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะแต่ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ SPESMM ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ ทางเว็บนะคะสามารถที่จะเอาไปใช้รับปั๊มยอดไลค์ยอดติดผู้ติดตามกันได้หมดเลยเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ ย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งหัวใจนะคะขออนุญาตลองรีให้เห็นกันชัดๆเลยว่ายอดขึ้นหรือไม่ขึ้นเนาะนี่เห็นไหมคะ ยอดขึ้นจริงๆด้วยนะคะ จากแค่หนึ่งหัวใจตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสี่ หัวใจแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเรารอไปอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการดูกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะหากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ